นี่คือการชั่งน้ำหนักวัวนะครับ ตอนนี้ครับ ได้แล้วตัวหนึ่งครับ คนคิดอันนี้ คนคิดนี่
ครับก็ตอนนี้นะครับก็ถือว่ารัฐวิสาหกิจชุมชนนะครับของประชาชนหมู่8นะครับ ก็ได้มารับงัวนะครับจากฟาร์มกฤษดา นะครับ ตอนนี้นะครับ กำลังชั่งน้ำหนัก อยู่นะครับขั้นตอน การชั่งน้ำหนักนะครับ
ดมยัง
ครับตัวแดงนี่พี่น้องที่เห็นอยู่ในเฟซหรือว่าในไลน์นะครับ248กิโลครับ กะบ่ใหญ่นะครับถือว่าเป็นฟันนั่นก่อน ซาลารีนะครับซาลารีนะครับ แต่ว่าเป็นฟาร์มนะครับมาตรฐาน ฟาร์มหนึ่งนะครับของ กฤษดาฟาร์มนะครับกฤษดาฟาร์มหรือว่า วิสาหกิจชุมชนนะครับของประสาทม.8นะครับอำเภอวังหินนะครับก็ได้มางัวตอนนี้นะครับ แต่ถือว่างัวนะครับก็ถือว่าอยู่ใน เกรดเอ นะครับว่าสวยงามนะครับสวยงาม ตัวหนึ่งนะครับประมาณนะครับประมาณ200กว่ากิโลนะครับ200กว่า นะครับถือว่า เป็นฟาร์ม มาตรฐานนะครับ แต่ถือว่านะครับโอเคอยู่นะครับตัวนี้นะครับถือว่าชั่งน้ำหนัก เอาขึ้นรถนะครับ ถือว่ารังสิตวิสาหกิจนะครับชุมชน ประชาชน8นะครับถือว่าเป็น บริษัทกิจ จะเริ่มต้นใหม่นะครับเริ่มต้นใหม่นะครับ ตอนนี้ครับ ถือว่าชั่งน้ำหนัก ขึ้นรถอยู่ 48ตัวนะครับสมาชิกกลุ่มเพิ่นมาครับ ของกลุ่มเพิ่นมา นี่ประธานกลุ่มวิสาหกิจของประสาทม.8นะครับ200กว่ากิโลครับตัวหนึ่ง นี่ตัวขาวเดี๋ยวผมประมาณการว่ากัน200 250กว่ากิโล นะครับนี่ครับตัวนี้ครับ ที่ว่า
เบอร์หูน้ำหนักบอกเพิ่นนำเวลาเขาสั่งปั๊บเขาก็ถาตอนปิ่นเนี่ยเขาจะตรงกัน
หัวหน้าฟาร์มกฤษดาเองครับ เจ้าของฟาร์มใหญ่ ในจังหวัดศรีสะเกษนะครับครับในการชั่งน้ำหนักครับ
เฮ็ดจังไดก็บ่ขึ้นเลยพอไม่งัดกันเลยยังกันเลย
ครับถือว่าโอเคนะครับถือว่าพันภาพมาตรฐาน นะครับของอำเภอเบญจรัตน์นะครับ
ครับขึ้นกำลังขึ้นรถ
ครับ
กำลังขึ้นรถ
เจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับ
กำลังลำเลียงขึ้นรถ
ครับถือว่าฟาร์มในฟาร์มมาตรฐานในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เจ้าของฟาร์ม กฤษฎาฟาร์มนะครับกฤษฎาฟาร์ม
ถ่ายทางหน้ารถ ถ่ายเสนาที่ป้ายรถน้ำเงินกัน
ครับ พี่น้อง กลุ่มวิสาหกิจชุมใดนะครับอยากต้องการงัวนะครับ ติดต่อได้นะครับกฤษฎาฟาร์มนะครับถือว่าเป็นฟาร์มใหญ่ มาตรฐานนะครับกฤษฎาฟาร์ม ศรีสะเกษนะครับ งัวนะครับ เป็นมีอยู่ประมาณสักพันกว่าตัวนะครับ
บอกได้ว่าไกลมาครับรถคันนี้
นะครับ ถือว่าเป็นฟาร์มมาตรฐานอีกฟาร์มหนึ่ง ก็จะมีหลายๆฟาร์มก็มีนะครับคือว่าได้ความแนะนำจากธกส.อำเภอหัวหินนะครับเป็นใดมา เบิ่งแล้วว่าเป็นฟาร์มมาตรฐานนะครับหรือว่าฟาร์ม วิสาหกิจชุมชนนะครับของประชานะครับได้การสนับสนุนของธกส.อำเภอวังหินนะครับสนับสนุนมานะครับ ตอนนี้ประธานกลุ่มเพิ่นกำลังเบิ่งขมักเขม้นของเพิ่นนะครับในการชั่งงัว ตามมาตรฐานของเพิ่นนะครับ
มันมีอยู่บักนึงมันนั่น บักนึงมันถือเตอยู่
ตอนนี้นะครับ ผมจะให้ดูภาพบรรยากาศของฟาร์มเพิ่นนะครับเรื่อง นะครับ ถือว่าเอาไปขุนนะครับเอาไปขุนนะครับเอาขุนงัวเถิก แต่อายุกับบ้านถึงปีนะครับปันใดนะครับปันถึงปี นะครับ ไปเลี้ยงกับประมาณนะครับประมาณสัก4 เดือนถึง5 เดือนนะครับ ตามที่เจ้าของฟาร์มนะครับเพิ่นได้บอกมานะครับว่า4 เดือน ได้ขายเลยนะครับ
ออกไปสิล่ะออกไป ปิดปิดลงปิดปิดปิด โอ้ยมึง
โอ้ยมันก็ย่างออกเลยอย่างนี้เลยก็ยังว่า
ปิดปิด
บรรยากาศสดๆก่อนนะครับ
มันสิท่านบอกมันรวยรวยรวยน้ำตุน มันนอนไป กัน แล้วจะได้ให้ ไป
ใส่แค่เก่าเด้อ
รถเพิ่นไปใส่หน่อย รถแกต้องใส่ รถมันใส่เก่ามัน
เบ้านก็เตรียมแห้งเข้าจะตั้งใจซะ
เออจะใจก็ลูกน้องคอยไปเลย เออแต่ข้าม100จ้า
เดี๋ยวมึงโต้ผมไม่จะถึงแน่นอน
น้ำหนักถือว่าโอเคครับ ผมคิดว่าประมาณ200ลง เบิ่งแล้วพี่จะ200เติน
บอกอยู่หน้ามันง่ายเลยครับเพิ่นเขา300
หนักน้ำหนักดี ถือว่าเป็น พันเนื้อครับพันเนื้อ
ขนาดนั้นนี่เด้ขนาดมันมาใหม่ๆมันบอกมันก็โศกอีก ผมว่าอยู่มาพระที่ทหาร
นี่บางเทื่อบางที่นะครับเจ้าของฟาร์มเพิ่นก็แนะนำนะครับ ในการ เลี้ยงวัวหรือว่าอะไรนะครับ แนะนำวิธีการต่าง
ๆค่อยๆลูกค่อยๆเอาเสียบเข้ามาผู้นึงไล่ก้น เดี๋ยวก่อนว่าตัวนี้ผมซื้อ36
ไปไปลงไป ไป ไป
ตัวจะถ่ายรูปผมนะครับ
ครับถือว่าลูกน้องคิดดาฟาร์มเนี่ยโอเคครับคล่องตัวมากครับ
358เห็นบอกผมซื้อ36เนี่ยพี่น้องไปสิ แต่ว่าจะเรียกันนะ เดี๋ยวจะได้บางที่ผม
356
ผมก็ยังบอกว่า350ขึ้นนี่แหละว่า
ใช่ข่อยว่า100 กว่ากิโล
โอ้ย100 กว่ากิโลพี่น้องกันรู้ใต้สี
คือเดี๋ยวงัวขึ้นรถแล้วนะคะจะได้นำส่ง วิสาหกิจโคขุนบ้านประชาม.8เพื่อไปทำการขุนต่อ ออกจากฟาร์มกฤษดาฟาร์ม รถนี้ก็จะเพิ่งก็จะขน บ่ให้มันแน่นนะคะจะขนแค่9 โต้ถึง10 โต้แค่นั้นค่ะเพื่อบ่ให้ วัวไม่ได้รับบาดเจ็บแน่นกันค่ะ
ครับตอนนี้เพิ่นกำลังจะเอาลงเขาคอนะครับ มาหอดหลอกแรก11โต้ครับขั้นแรก
เอาตามกลนตูดนัวเลยเนาะ
แพง บ้านกระดานมัน มันสิบ่ไปแล้วเอาไปผูกไว้ก่อนบ่
เอาเขาซอกแหลกผุดเลย สุดท้าย
ไปไปไรไป
ไอ้ที่ล่ะ
มาทำหูคอ พออีละ ละ
เดี๋ยวไป
มาอีกเหรอ
คือว่าเขาของใหญ่นี่ก่อน พอหน่อยไหม
อ้าวก็เลี้ยงมาแต่ถุง
ก็หูอยู่นะเอาเขาของใดเอาพอกเบี้ยเขาข้างซ้ายเด้อ
ไปย่างไปย่างไปย่างไป ครับตอนนี้ก็มาฮอดแล้วครับเรื่องว่าเด้อ เอาเขาคอได้ กำลังสิมากำลังสิมากำลังวิดีโอคอลอยู่ ไม่ดู มา
เข้าไปลูกเข้าไป
ไปครับ
เข้าไปลูกเข้าไป
ขั้นที่สองจอดรอดแล้วครับนี่ลงกำลังลงขั้นแรกอยู่ครับนี่ เอาเชิญครับเชิญครับ
มา
ครับไปครับไปลาไป ขับไปคู่เนี่ยบันนี้ ไปครับไป
มันใส่หมดบ่
ไปเอาไปไหนล่ะปัว ขอกไหน ไปทางขอกไหนก่อน เอาด้ามไปข้างล่าง
มันของอยู่นั่นแนวนอกก็ดึงจะดึงที่เรา
มันของขามัน
เออ
ค่อยๆค่อยๆใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นอากาศร้อนใจเย็น ไปดำไป ไปดำไป ใจเย็น มาหอดมาหอดบ่ได้ไหมบ่ลุง ใจเย็น13ตัวครับขั้นนี้ครับ13ตัวครับขั้นที่3มาหอดแล้วเขาคอนะครับ เหลืออีกขั้นหนึ่งเนาะมาบ่ถึงอีกขั้นหนึ่ง แม่บ่ปูเนาะเฮาเด้อขั้นหนึ่งเนาะเหลืออีกขั้นหนึ่งเนาะ เหลืออีกขั้นหนึ่งครับตอนนี้มา3ขั้นแล้วครับ มาขั้นหนึ่ง13โตเนาะเหลือขั้นหนึ่ง เอาครับพักไว้แค่นี้นะครับเนาะ ครับ ตอนนี้เอาเขาเรียบร้อยแล้วครับ
ป้าติโถ
เอา
ของละโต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  กำลังกันเขาตีกันครับตอนนี้ เขาเดี๋ยวตีกันนะครับเด้อ
ดีด้วยเด็กก่อน
เขาไปแล้วครับกำลังกินโตกินก็กินเฟืองไปนำ
โอ้เนาะ
เขามาแล้วครับนี่ตอนนี้เขามาหลายโตแล้วครับนี่10 20โตแล้ว กันคอกแล้ว มาแล้วครับกินเฟืองแล้ว กำลังตีกันอยู่
คนกำลังกดแซ่บหลายปานใดหรอก คนหล่อยัง
เข้ากันอยู่
คนหล่อยัง
กดแชร์กดอันนี้ให้แน่เด้อว่าซั่น
ครับตีกันอยู่ครับกำลังเขาเอาต่อกำลังต่อไม้กันอยู่ มาครับ เอาครับผมมันกำลังล็อกครับ ต่อเอาเขาแล้วก็ปิดกันหน้าคอกนะครับเด้อ20โต้ครับ20โต้ครับเขาเรียบร้อยแล้วครับ20โต้ ทางการครับ กำลังดิ้นกินเฟืองอยู่ ดิ้นกินเฟือง ยังกำลังเสียบๆเลย มาถึงได้กินนะครับเดี๋ยว ครับชาโลเล่เขาตอนนี้เขาเรียบร้อยครับ20โต้ โอ้